ให้เดินวนดูหนึ่งรอบก่อนนะคะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ พี่อรรถวันนี้ขอขึ้นไปนั่งเลยนะ ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเปิดกุญแจแป๊บ
ได้ ไม่ได้นะ อันนี้จะเอาไปแคมป์ด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห ลม สุดๆ <laughs> ชุดไม่พร้อมเลยวันนี้ นี่ค่ะ มาแบบไม่ได้เปลี่ยนชุดนะคะ พี่อาจบอกว่ามาได้เลยก็กระโดดมาเลยค่ะ นี่ค่ะแมว ไม่มีกุญแจนะคะ ยังขึ้นไปไม่ได้ จะตั้งไว้ยังไงดี ให้ดูรอบๆ มีแอร์หลังคาแล้วเห็นแวบๆ ข้างบนนั้นเป็นแอร์หลังคาค่ะ แล้วก็ ยางสวยมาก มีบันไดแล้ว มีบันไดแล้ว คงจะเป็นออโต้ไหม คันใหญ่ของพี่อาจเป็นออโต้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีก็สวย อันนี้น่าจะเป็น ที่ใส่อะไร ที่ service เหรอ service อะไรสักอย่าง หน้าต่างเป็นหน้าต่าง RV ตรงนี้เป็นที่เสียบไฟหรือน้ำ น้ำหรือไฟสักอย่าง น้ำ น่าจะน้ำค่ะ ข้างหลังเปิดได้สอง ประตู อันนี้น่าจะหล่อขึ้นมาเอง ดูไฟสิ ดูไฟสิ ไฟสวยมากค่ะ อันนี้น่าจะหล่อขึ้นมาเอง พี่เขาทำเองได้ค่ะ นี่ที่นี่ถังน้ำมันยังเป็นเก่าๆอยู่เลย อ๋อ โอ้พี่ สวยมากค่ะ ขอส่องข้างใน ข้างในยังไม่ได้ทำข้างภายในนะคะ แต่ว่า เห็นแล้วว่ามีแอร์หลังคา เดี๋ยวเราจะดูข้างในกันนะคะ พี่เขากำลังไปเอากุญแจ รุ่นนี้ค่ะ 310 ไม่รู้จักหรอก แต่น่าจะแบบเก่ามาก เพราะว่าเห็นตอนที่ยังไม่ได้เป็น รถนะคะ ก็ มาแบบ อีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ดูนะคะ ชอบที่ใส่น้ำมัน ยี่ห้อนี้นะคะ มาแบบว่าพี่ไม่ได้เตรียม กุญแจเลยค่ะ เห็นเราไหมในนั้น <laughs> เห็นเราไหมในนั้น มีบันไดข้าง ที่ขึ้นได้จริงจังขึ้นไปข้างบน วันนี้ขึ้นให้ไม่ได้นะคะใส่กระโปรงมาไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวให้ดูชุดแอดมิน ไม่ได้เปลี่ยนชุดอ่ะ วิ่งมาเลยไม่ได้เปลี่ยนชุดวิ่งมาเลยจะปีนขึ้นบันได จะปีนขึ้นบันไดไปให้เขาดูไม่ได้นี่พี่อัดนะคะ อ๋อพี่อัดยังเอาเบาะไว้พี่แล้ว พี่ไม่ได้ทำรถแคมป์ทำสิเพราะว่าไม่เห็นนี่ไงไม่เห็นทาง
ทำแคมป์ทำแคมป์
อันนี้ทางเข้าน้ำใช่ไหมคะ
ทำแคมป์ครับแต่ว่า ตามกฎระเบียบ จะต้องไปตรวจก่อน
ไปตอนอ๋อ
จะต้องไปตรวจให้มันเป็น
อ๋อนี่ ที่ล็อกนี่ค่ะวินเทจสุดๆค่ะ อ๋อ
ไปตรวจก่อน
อ๋
แล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการทำเป็นมอเตอร์โฮมตอนนี้มันยังไม่เป็นมอเตอร์โฮม
อ อ๋อ อ๋อค่ะต้องไปตรวจสภาพก่อนค่ะ ใช่นี่ค่ะเป็นทะลุปุโปโอ้โหพี่มีกี่คันในเมืองไทยคะเนี่ย คะ พี่ตอบแล้วมีกี่คันในเมืองไทยคะ
ฮะ
มีกี่คันในเมืองไทย หรอมีบ้างแล้วใช่ไหมคะอ๋อมาเห็นวันปีแรกที่พี่ไปจอดด้วยกันเนาะ
มี ครับม
ค่ะ
ี
ค่ะ อันนี้ออโต้หรือ manual คะเมื่อกี้
อ่า
อ๋อยังออโต้อยู่ใช่ไหมคะ อย่างอ๋ออันนี้สาธิต แล้วถ้าใหม่ทำอ่ะ <laughs> ไม่ได้ต้องมีพี่
ทำไมนะ
ถ้าใหม่เป็นคนดึงเข้าดึงออกเองอ่ะได้ใช่ไหมก็ได้เลยเนาะเป็นจังหวะ
อ๋อ ได้ครับได้ครับนี่ไง
อืม
ก็
อ๋อ
เวลานั้นก็ดึงออก
ค่ะ ค่ะ
ก็เดินขึ้น ไปได้เลย
พี่ไม่เอาพี่เอาไปค่ะ
เดินขึ้นไปได้เลยครับถ่ายได้เลย
ขออนุญาตนะคะ
ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ
กว้างมากเลยค่ะ
ยังไม่เรียบ
อ๋ออันนี้เป็นเบาะใหม่เนาะเพราะว่าของเขามาเป็นแค่โครงเลยค่ะ
อันนี้ไปบอกไปยืมเข้ามา
อ๋อมีไปยืมด้วย
เพื่อมาจดทะเบียน
อ๋อ พี่ต้องจดทะเบียนนี่มีแอร์หลังคาแล้วติดแอร์แล้วนะคะ พี่เขาจะทำเป็นมอเตอร์โฮมนะคะภายในจะเป็นแบบไหนคะพี่อาจ
ก็ทำแบบง่ายๆครับ
พี่อาจเล่า
ทำแบบง่ายๆ
story ความเป็นมาของรถคันที่แบบก่อนจะได้คันนี้มาหน่อยค่ะ
ไปนั่งตรงนี้เย็นๆมาหรือว่านั่งในนี้ คันนี้เหรอ
ค่ะ วันก่อนนะคลิปก่อนอ่ะใหม่รู้แล้วเย็นๆของพี่อ่ะสตาร์ทรถเปิดแอร์ใช่ไหมที่แล้วเสียงมันเข้าคลิปไง เราคุยไม่ได้เลยใหม่ไม่ ตัดออกก็ไม่ได้เพราะว่าถ่ายแล้ว
เดี๋ยวนะ อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บ
อันนี้มีครบเลยนะคะ มีพัดลมเล็กแล้วด้วย คือพี่เขาเริ่มปั้นแล้วค่ะ คือปั้นรถขับได้แล้ว ระดับแบบขับได้แล้ว แต่ว่าขาดภายในอย่างเดียว
เริ่มปั้น
แล้วอ้าวมีหมุนได้ด้วยอะ
เริ่มปั้นแต่ยังไม่รู้ว่าปั้นแล้วมันจะเละหรือเปล่า
ไม่สิไม่สิคันนี้มันเป็นคันที่สี่แล้วนะ อันนี้เป็น expert แล้วนะพี่
ไม่รู้มันจะเละหรือเปล่าก็ทำคือคันนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ย
อยากอยู่กับพี่ในกล้องจัง
ได้มาก่อนเพื่อนเลย
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้นานมากครับทิ้ง
อยู่บนเพดาน ทิ้งอยู่บน
นั่นยังอยู่บนนั้นอีกคันหนึ่ง
เนี่ยค่ะ ใช่เนี่ยทิ้งอยู่บนอย่างเงี้ยค่ะ
ยังอยู่บนนั้นอีกคันหนึ่ง
นั่นน่ะนั่นน่ะทิ้งอยู่บนอย่างนั้นนะคะเนี่ยค่ะ
ทีนี้ก็ให้เขาทำไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ทำมา2
ค่ะ
ปีกว่านะ
2 ปีกว่า
ใช่ให้เขาทำไปเรื่อยๆช่างอ่ะทำตามที่เราต้องการอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนช่วงล่างทำเป็น 4 wheel
4 wheel โอ้ค่ะ
ใส่เกียร์ออโต้
โอ้ขอดูเกียร์ออโต้โอ้
<laughs>
น่ารักอ่ะ
เกียร์ออโต้
เออออโต้เลยนะเนี่ย
ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยครับ
โอ้ยดูก้านพวงมาลัยสิ
แล้วก็
อืม อืม
กะว่าเป็นประมาณ camper van นะครับแต่ว่าคงไม่ได้ทำหรูอะไรมากคงทำแบบแค่
เย็น
มีแอร์
ค่ะ
มีพัดลม
ค่ะ
แล้วก็คงหาไอ้สุขภัณฑ์ที่เป็นแบบเคลื่อนที่อะนะ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คือแบบเราไม่ได้ใช้ทำเสร็จเราก็ไม่ได้ใช้
ค่ะ ใช้สิ ยืม เช่า เช่า เช่าให้เช่ารายทริป
<laughs>
พี่เอาคันนู้นน้องเอาคันนี้น้องเออไหวมาพี่ให้เช่า
เออ ก็เลยมันรถมันเยอะอ่ะก็เลยทำ
ใช่นี่ไงนี่ไง ให้น้องเช่านะ
ฮะ
นะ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 ไม่จอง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 ทำ
<laughs> ทำไมอ่ะชอบเหรอ
ชอบมากเลยค่ะชอบตั้งแต่มันอยู่แบบบนนั้นแล้วอะค่ะใหม่เลงใหม่ไม่นึกว่าพี่จะทำนะ
จริงเหรอ แต่มันเป็นรถที่มันไม่ใหญ่มากนะแล้วมันยืนได้แบบไม่ติดหัว
ใช่ ใช่ใหม่ชอบตั้งแต่ปีแรกที่พี่เจอพี่แล้วพี่ให้เขาต่อแถวจอดอยู่ใกล้ๆพี่อะค่ะนั่นแหละ
อ่า อ๋อพี่เปียกรถพี่เปียก
ใช่ใช่ใหม่ชอบแบบชอบชอบมันอยู่ในใจมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วไปเจอของจริงแล้วมาเจอของพี่อันเนี้ยจริงสุด
ครับ ครับ ตอนนี้สั่งอะไรใหม่มาจากเยอรมันหมดเลยนะ
อ๋อ
อะไรพวกอะไรจิ๊ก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 
เยอรมันบ้านพี่ไง
ใช่
อืม
ก็สั่งมาแล้วก็มาค่อยๆทำแต่ว่ารถเนี่ยมัน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเกียร์ four ฮะ four เกียร์
อ๋อ
four
อ๋อ
แล้วก็จะไปจดทะเบียนก่อนให้มันเป็นป้ายดำก่อน
ค่ะ มปะ
เป็นส่วนบุคคล
อ๋อแล้วถึงจะมอเตอร์โฮมที่หลังอืม
7ที่นั่ง ใช่ แล้วค่อยเอาไปเสียสรรพสามิต
อ๋อนี่ อ๋อ
เบาะนี่ยืมเข้ามาแล้วค่อยเอาไปเสียสรรพสามิต
สี่ห้าหกเจ็ด อ๋อ ค่ะ
เสียสรรพสามิตเสร็จก็ไปจดเป็นมอเตอร์โฮม
มอเตอร์โฮมก็ทำปั้นไปหลังจากนั้นก็ถึงจะเอามาทำภายในได้อะค่ะ
ครับ เอามาทำภายในภายในมันเรื่องเล็กละ
อ๋อ
นะ
เพราะว่าแอร์ก็ติดแล้วนี่
กะว่าจะให้แวนทูโกทำคันนี้
อ๋อ
คันนี้จะให้แวนทูโกทำ
งั้นก็ ห้องน้ำ
ใช่แต่ว่าออกแบบใหม่ก็คือห้องน้ำจะมีแค่ครึ่งเดียว
ก็ไปเสร็จเลยสิคะ อ๋อ
จะไม่ทำห้องน้ำเต็ม
อ๋อแค่ยืแค่เอาผ้าม่านขึ้นไปได้อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
ครับ ประมาณจะมีแค่ครึ่งเดียวเพราะว่ามัน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
พอเป็นห้องน้ำปุ๊บมันก็ใช้ได้ประโยชน์ได้แค่ห้องน้ำแต่ถ้าเราพับเก็บมามันก็ยังเป็นโต๊ะนั่งเป็นอะไรได้
อ๋อใช่นึกออกค่ะค่ะโอ้ยถ้าถึงมือแวนทูโกแล้วใหม่คงไม่ได้เช่าง่ายๆแล้วล่ะ
อ๋อถ้าแวนทูโกก็ปีหน้าถึงจะเสร็จ
เออ
แวนทูโกเขาเย็นมากเขาเย็น
เออค่ะ
เขาเย็น
ค่ะ ไม่ก็คงจะหรูหราเลยล่ะ
ถ้า classic car caravan ก็ได้แต่ว่าอันนั้นจะเรื่องใหญ่
เนี่ยเหรอคะ อ๋อ
อันนั้นจะเรื่องราวใหญ่โต
อ๋อ
หลายล้านหลายล้าน
อ๋อ อ๋อ
แต่เขาทำสวยนะ
ค่ะค่ะเรา
แต่แวนทูโกก็เขาก็ถนัดแวนไงใช่ไหมฮะ
อ๋ออ๋อ อ๋อใช่ใช่
ก็จะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวจดทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้ยังทะเบียนอะไรมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยลงตัว
อืม พี่เอาหมุนทั้งสองเบาะเลยเหรอคะ
อันนี้ก็หมุนได้ครับ
เบาะนี้ก็นะเบาะนี้ก็หมุนได้ อืม พี่ไปได้มาจากไหนอะคะไอ้ตั้งแต่ที่ยังไม่ทำอะค่ะ
คันนี้เหรอครับ
ค่ะ
คันนี้มันเป็นจริงๆคันนี้มันเป็นรถประมูล
ประมูลที่ไหนคะ
มันเป็นประมูลรถราชการครับ มันเป็นประมูลรถราชการมา
ประมูลรถราชการ เขาไว้ใช้ทำอะไรคะ
พวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาอะไรแต่ว่า ก็คือประมูลมา2 คันนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ยังเป็นชุดจดอยู่เลยนะ เราต้องมานั่งจดทะเบียนใหม่
อืม
ครับ
โอ้เบาะใหม่เลย อืม
ไม่อันนี้บอกแค่บอกชั่วคราวแค่เอาไว้ ทดลองนั่งแค่นั้นเอง
อ๋อ
อันนี้มันก็จะเป็น มันก็จะมีสปริงหน่อย
อ๋อขับแล้วก็จะสบายใช่ไหมคะ
ยิบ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 
โอ้ยตอนแรกพี่บอกว่าจะทำคร่าวๆไม่คร่าวแล้วล่ะค่ะถ้าเกิดไปถึงมือ นึกว่า จะไม่ทำอะไรแล้วซะอีกถึงแบบเอ้าไม่เช่าไม่เช่าแต่ถ้าทำเต็มที่แล้วใหม่ไม่กล้าแล้วล่ะ <laughs> น่าจะสวยมาก
นะ ได้ผมมีรถเยอะไม่รู้จะไว้ทำอะไรก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆไง
แล้ว อ๋อค่ะสนุกตอนทำใช่ไหม
อ้าวแล้วรถคุณใหม่เป็นไรอ่ะคันสีน้ำตาลอ่ะ
แต่ไอ้นี่อยู่ค่ะต่อทะเบียนอยู่
เอาต่อทะเบียนอยู่แล้วที่ว่าอะไรเครื่อง
ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
หม้อน้ำ
อยู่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 แอร์ไม่ติดค่ะที่แคมป์เฉยเลยกำลังแบบว่าไม่ใช้ไม่ได้แล้วทำแคมป์เขาไฟดับด้วยนะคะ
อ๋อ
คือเสียบปุ๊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 บ
อ๋อ
สรุปแล้วน้องเอ๋บอกว่า ไฟของแคมป์อะกับเราอะมันคนละด้านกัน มันมีต่อคนละด้านด้วยค่ะ พอเสียบปุ๊บอะมันก็ทำให้แบบไม่เข้ากัน
ครับ
ใช่ ต้องทำไมรู้ไหมคะ แค่กลับปลั๊กอะ เสียบอีกด้านหนึ่งอะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วแอร์ติดไหม
ใช่ ติดหายเลย แล้วก็ทำกาวใหม่นิดหน่อย น้องก็มาต่อสายกาวแบบเหมือนมันแบบอาจจะกาวไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ใช้แค่นั้นเอง
คันนี้ทำใหม่ทั้งคันน่ะเพราะว่าของอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
ที่เก็บ ลิ้นชักข้างใต้ที่นอน
ใช่ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของเก็บอะไรไป ห้องน้ำก็จะอยู่ประตูเล็กข้างหน้า
ข้าง ตรงนั้นแหละอ๋อ
ใช่ใช่
แล้วตรงนี้ก็เป็นครัวเล็กๆอันเหมือน
เป็นครัว ครัวไม่มีครัวก็คือดึงออกมางี้เลยปื๊ดก็เป็นครัวเลย
ที่เปิด อ๋อที่นี่อ๋อ ค่ะ
ดึงออกมาทั้งแผงเนี่ยดึงปื๊ดออกมานี่
ค่ะ
ก็ครัวอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ
อ่า
ด้วยความที่ลูกเล่น2ประตูใหม่ชอบมาก อย่างเงี้ยพี่ทำตรงนี้ให้สวยๆเลยนะ
เป็นประตูตู้กับข้าว
2 ด้านน่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นประตูตู้กับข้าว
เพราะว่าไม่เหมือนประตูรถตู้ธรรมดาไง พิเศษตรงมันน่ารักตรงนี้ด้วยค่ะ ประตู 2ด้านใช่
ถ้าเกิด ไม่บ้าจริงก็คงทำไม่ได้
<laughs> สวยมากค่ะ ชอบที่เลือกรถ ชอบที่ทำออกมา ชอบสีด้วย
เพราะว่าคงบอกว่ามันบ้าแน่นอน
ไม่ค่ะ ถ้าว่าจะพูดอย่างนั้นก็คงต้องพูดตั้งแต่คันแรกแล้วพี่ <laughs> ตั้งแต่พี่
อันนี้ยังมีคนว่าผมเลยบอกบ้า
คัน เนี่ยคันแดงเนี่ย
แน่นอน
ใช่ ถ้าไปพูดก็พูดตั้งแต่คันแดงแล้วพี่ อันนี้เขาชินกันแล้ว เขาชินกันแล้ว
ฮะเขาชินแล้วใช่ไหม มันแพงทำ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่รุ่นเดียวกับเขาเหรอคะ
มันไม่เหมือน รุ่นเดียวกันเนี่ยฝาแฝดเลยเนี่ยได้มาคู่หนึ่งเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ได้มาคู่นึง คันที่แล้วก็คือแบบนี้
ใช่ ได้
แล้วก็หมด
มาสภาพนี้แหละเครื่องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อ๋อ
มีแต่กระดองกับไอเนี่ย
อ๋อ มีโครง
แค่นี้แหละได้มาสภาพนี้เลย
ค่ะ แล้วภาพนี้แล้วมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงไหนคะ เมื่อกี้มันอยู่
มันอยู่ข้างหน้าฮะเนี่ยแหละ
ตรงนี้ ค่ะหมายจำได้ ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ <laughs> ท่านผู้นี้ค่ะ ผู้ที่ เสกขึ้นมาค่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่ดูได้ไหมคะ ข้างใน
ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่เคยเข้ามาค่ะ โอ้ อ๋อ เคยเห็นบ้างค่ะ บางคันค่ะ นี่คันนี้เคยเห็น อันนี้เคยนิดๆ อันเนี้ยเคย เห็นที่ อันนี้ อ๋อ อันนี้ไม่เคยค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่เคย อันบนไม่เคยค่ะ อันนั้นเก่ายังไงอะคะ ดูมันไม่ใหม่
มันก็ปี90ของลูกชาย
อ๋อ อ๋อ อุ๊ย ชอบอันนี้ ชอบสีส้ม นี่ค่ะ เอาให้ดูนะคะ อย่างเรามันก็ต้องเป็นอันนี้ อันนี้ขับได้นะคะ ไม่เคยเห็นพี่อาจขับ
ได้ครับ ได้ครับนี่เป็น
ในคลิป อันนี้สมัยก่อนพี่ใช้เหรอคะ
ระวังเจ็บนะ ใช่สมัยก่อนขับอยู่แต่นี้ไม่มีแรงขับแล้ว
อัน นี้ค่ะ
หมดแรงขับ
original ของพี่ค่ะ เวลาพี่อาจขับ พี่อาจก็ จะขับอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ระวังหัวนะครับ ระวังหัวชนนะ
อ๋อค่ะ พี่อาจคะ รถที่พี่ตั้งแต่มันเป็นซากเลยอะหมายเห็น ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ถึงตอนเนี้ย พี่ใช้งบไปเท่าไหร่คะ
ไม่อยากบอก ไม่อยากบอก เออ มันอายเขา ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ได้คันหนึ่ง
คอมพิวเตอร์ล้านกว่าบาท ล้านเท่าไหร่อะคะหมายไม่รู้ราคา
ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ๆป้ายแดงได้คันหนึ่งอ่ะ
อันใหม่เลยเหรอคะ บอก ในคลิปหน่อยค่ะ เท่าไหร่คะ How much do you pay for this ค่ะ
เดี๋ยวเขาด่า
นี่นะคะ
หมดไป1.2 ล้าน
1.2 ล้าน แล้วมันก็ต้องมีภายในอีกนะคะ EP 2เรามาตามภายในของรถคันนี้ค่ะ
ใช่ ยังไม่จบ ยังไม่จบเหมือนคนโง่ไหม
ค่ะ ไม่เหมือนค่ะ เหมือนคนเก่ง
ฮะ
นี่ ตั้งได้แล้ว
ฮะ
ตั้งได้แล้ว
อ๋อได้แล้วเหรอ
ใช่
โอเคโอเคโอเค แล้วทำไงอ่ะตั้งเวลาหรือไง
ไม่ตั้งเวลาเป็นวิดีโอเดี๋ยวเราไปตัดเอาค่ะ
อ๋อ
พี่การ์ตูนค่ะ แล้วการ์ตูนเหมือนกันเหมือนก็เป็นงานการไม่เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวไปหาความเป็นงานเป็นการ